ครับสำหรับวันนี้นะครับมีปัญหานะครับเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่ว่านะครับเมื่อนะครับพ่อแม่นะครับได้มีการนะครับโอนทรัพย์สินของตนเองไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการให้โดยเสน่หานะครับให้แก่ลูกไปแล้วนะครับนะครับพ่อแม่เนี่ยนะครับจะสามารถนะครับถอนคืนการให้นะครับได้หรือไม่อย่างไรครับ กรณีนี้นะครับตามนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับได้นะครับกำหนดไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการให้นะครับ ซึ่งเป็นการให้โดยเสน่หานะครับ การให้เนี่ยนะครับการให้เนี่ยเอ่อนะครับการให้เนี่ยจะสมบูรณ์นะครับต่อเมื่อได้มีการนะครับส่งมอบรับทรัพย์ที่ผู้ให้ให้แก่ผู้รับนะครับ คือถ้าเป็นนะครับเงินหรือว่าเป็นทองนะครับ ซึ่งทางกฎหมายเขาเรียกว่าทรัพย์ซึ่งเคลื่อนที่ได้นะครับ เป็นสังหาริมทรัพย์แบบนี้นะฮะการให้นะครับจะสมบูรณ์ต่อเมื่อได้มีการส่งมอบแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นทรัพย์นะครับ ซึ่งกฎหมายกำหนดไว้เป็นลักษณะพิเศษเนี่ยนะครับ การให้เนี่ยจะสมบูรณ์ได้ต่อเมื่อนะได้มีการนะครับทำเป็นหนังสือแล้วก็จดทะเบียนจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ เช่นครับบ้านหรือที่ดินอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะครับพ่อแม่นะครับไม่มีการให้ไปแล้วนะครับ ต่อมาต้องการที่จะนะครับถอนคืนการให้นะครับ เพราะสาเหตุอะไรก็ตามแต่นะครับ อย่างนี้นะครับกฎหมายนะครับเขาก็กำหนดไว้นะว่านะครับทรัพย์สินนะครับซึ่งได้โอนไปให้นะครับลูกไปแล้วนะครับ ย่อมเป็นกรรมสิทธิ์ของลูกนะครับ ลูกย่อมนำสามารถนำทรัพย์สินดังกล่าวนะครับไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้านะครับลูกนะครับมีการประพฤติในลักษณะที่เขาเรียกว่าประพฤติเนรคุณนะครับพ่อแม่นะครับย่อมสามารถที่จะถอนคืนการให้เพราะเหตุที่ผู้รับนะครับประพฤติเนรคุณได้นะครับอ่ะทีนี้นะครับเรามาดูนะครับว่านะครับเหตุนะครับของนะครับการประพฤติเนรคุณนะครับ มีอย่างไรบ้างนะครับ การประพฤติเนรคุณนะครับ อันเป็นเหตุนะครับให้นะครับผู้ให้เนี่ยนะสามารถเนี่ยถอนคืนการให้นะครับ ก็จะมีอยู่สามกรณีนะครับ กรณีแรกนะครับ เป็นกรณีที่นะครับ ผู้รับเนี่ยนะครับได้มีการประทุษร้ายผู้ให้นะครับ เป็นความผิดร้ายแรงทางอาญานะครับ อย่างเช่นนะครับ ผู้รับเนี่ยนะฮะได้มีการทำร้ายร่างกายผู้ให้นะครับ ซึ่งการทำร้ายร่างกายนะครับ อาจจะไม่ต้องถึงขนาดเป็นอันตรายสาหัสนะครับ อาจเป็นแค่ได้รับอันตรายแก่กายนะครับ กรณีเช่นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการประพฤติที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็สามารถถอนคืนการให้เพราะเหตุประพฤติเนรคุณได้นะครับ กรณีที่สองนะครับ กรณีที่สองเป็นเรื่องของนะครับ การที่ผู้รับนะครับได้มีการนะครับทำให้ผู้ให้นะครับเสียชื่อเสียงหรือว่าเป็นการหมิ่นประมาทอย่างร้ายแรงนะครับ ซึ่งกรณีนี้นะครับไม่ถึงขนาดว่าเป็นความผิดทางอาญานะครับแต่หากพิจารณาถึงฐานานุรูปของผู้ให้แล้วนะครับ ผู้รับไปว่ากล่าวนะครับทำให้เป็นการลดคุณค่ากรณีสุดท้ายนะครับ เป็นกรณีที่นะครับทางผู้รับนะครับไม่ช่วยเหลือให้สิ่งของอันจำเป็นนะครับแก่การเลี้ยงชีพนะครับ เมื่อนะครับผู้ให้เนี่ยนะครับเป็นผู้ยากไร้เนี่ยนะครับ แล้วก็ผู้รับนะครับอยู่ในฐานะที่จะให้ได้พูดง่ายๆคือกรณีนี้นะครับเป็นเรื่องของนะครับผู้ให้นะครับได้มีการให้นะครับทรัพย์สินโดยเสน่หาแก่ผู้รับ นะฮะแล้วต่อมาเนี่ยยากจนลงนะครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากผู้รับนะครับผู้รับเนี่ยได้บอกปัดไม่ความช่วยเหลือนะครับทั้งสามกรณีดังกล่าวนะครับถือว่าเป็นการประพฤติเนรคุณนะครับที่นะครับผู้ให้เนี่ยสามารถถอนคืนการให้เพราะเหตุเนรคุณได้นะครับดังนั้นแล้วนะครับพ่อแม่เนี่ยนะครับไม่มีการให้โดยเสน่หาทรัพย์สินแก่ลูกไปแล้วนะครับการที่จะถอนคืนการให้ได้นะครับเข้าเขตในการประพฤติเนรคุณทั้งสามกรณีดังกล่าวนะครับหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับหรือว่าหากท่านนะครับต้องการได้รับคำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาข้อกฎหมายนะครับท่านสามารถโทรไปที่นะครับหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดครับหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดอัยการสายด่วนนะครับสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับพร้อมที่จะนะครับให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาแก่ท่านนะครับสวัสดีสวัสดีครับ